นี่เราอยู่ Diamond in the Garden
พาไปข้างใน
เข้าไปข้างใน
ครับผม เราจะเข้าไปข้างในนะครับผมเลย เรานั่งนี่นะครับวันนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับผมสั่งเราสั่งแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับผม จะถ่ายบรรยากาศให้ร้านดูต่อนะครับด้านในนะครับผมวันนี้ลูกค้าเยอะนะครับเป็นวันเสาร์นะครับ สมาชิกกำลังรออาหารอยู่นะครับ ด้านในครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อมีลานหิมะด้วยนะครับผม เขาได้ลูกแต่ใส่นี่เลยลูก
เอาก็ใส่อันนั้นเดียว
อ่าตอนนี้ใส่ถุงเท้าเข้าไปแล้วนะครับผมตรงนี้ อ่าหันมานี่สิลูก อ๋อ อ่าด้านในที่เมื่อกี้เราเดินออกมาแล้วครับเดี๋ยวจะพาเดินรอบๆนะครับผม ก็จะมีโซนให้นั่งกินริม น้ำนะครับผม นี่นะครับ มาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเมื่อกี้เราเล่นตรงนี้นะครับ โอ้ นี่นะครับผม อ่าไปลูกไปไหนต่อตอนนั้นก็จะเป็นที่นั่งกินได้นะครับเข้ามาเข้ามากินได้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมบรรยากาศในข้างด้านในนะครับผมมาเที่ยวกันได้นะครับอุดรนะครับผม เราเดินกลับไปที่โต๊ะเราแล้วนะครับ มันจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ โต๊ะเรานะครับผม อ่านี่ครับเมนูแรกแล้วนะครับ อ่า กาแฟนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีอาหารต่อไปนะครับอ่านี่ของผมนะครับผม เราลองดูนะฮะรสชาติเป็นไงครับผม โอริโอปั่นของลิกานะครับ เป็น ส้มตำนะครับผม เกี๊ยวซ่าของเจ้าลิกะนะครับ ว้าว